เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 114มู่อิงซีเพิ่งส่งสองตายายเข้าไปในหมู่บ้านเซี่ย ก็พบว่าตนเองถูกสะกดรอยตาม คิ้วเธอพลันขมวดขึ้น แท้จริงแล้วเป็นคนของร้านยาสะกดรอยตามนาง หรือว่าเจียนฟาง หากเป็นข้อแรกก็ช่างเถอะ แต่ถ้าเป็นอย่างหลัง เธอปลอมตัวแล้ว นี่คือเจียนฟางยังสามารถมองเพียงแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นเธอ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไหน เธอจะต้องสะบัดคนที่สะกดรอยตามให้ได้ แล้วแอบกลับเข้าเมือง ถึงจะมีความเป็นไปได้ที่จะเริ่มแผนการ สาวน้อย ยายเฒ่าเห็นเธอเดินเชื่องช้าลง จึงเอ่ยเรียก มู่อิงซีรีบร้อนดึงสติกลับมา แต่ขณะที่เธอกำลังสบเข้ากับสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลของยายเฒ่า ภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏทำให้เธออดไม่ได้ที่จะหลับตาลง คิ้วที่ขมวดอยู่แล้วยิ่งขมวดแน่นมากขึ้นไปอีก สาวน้อย เจ้าเป็นอะไรหรือ ข้าไม่เป็นไร พวกเราไปกันเถอะ เพื่อนบ้านเห็นพวกนางกลับมา ก็รีบร้อนช่วยพยุงตาเฒ่ากลับเข้าไปในห้อง ขณะที่พวกเขากำลังหมุนตัวกลับเตรียมบอกลา ก็พบว่ามู่อิงซีได้ปิดประตูไม้ลงแล้ว นี่ พวกเขาอุตส่าห์ช่วยนำคนมาส่ง เหตุใดจึงปิดประตูลงทันที ท่านยาย มีคนสะกดรอยตามพวกเรามาตลอดทาง มู่อิงซีอธิบายเสียงเบา ริมฝีปากยายเฒ่าสั่นเทา เป็นคนของร้านยาหรือ ชายวัยกลางคนหลายคนในห้อง เมื่อได้ยินต่างคนต่างรู้สึกแค้นเคือง นึกว่าพวกนางได้รับความไม่เป็นธรรม จึงถกแขนเสื้อขึ้น เตรียมพุ่งตัวออกไปจับผู้ที่สะกดรอยตาม แต่ถูกมู่อิงซีห้ามไว้ เธอส่ายหน้าให้พวกเขา สิ่งที่เธอกังวล ไม่ใช่เรื่องผู้สะกดรอยตามทางด้านนอก แต่เป็นภาพที่เธอเห็นผ่านในตาของยายเฒ่า ชายวัยกลางคนทั้งสองพบเจอเพศภัยจนถึงแก่ชีวิต ตอนนี้ทำได้เพียงใช้เรื่องสะกดรอยตามมาอธิบายเพื่อโน้มน้าว เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ข้าไม่อยากปิดบังพวกท่าน เขตจินหมิงตกอยู่ในมือในท่านเจียน ท่านยาย เมื่อครู่พวกเราเจอกับเขาตอนออกจากร้านยา ข้ากับเขามีความแค้นส่วนตัวกันอยู่ ข้ากังวลว่าจะเป็นเพราะข้าทำให้พวกเขาทำร้ายพวกท่าน สาวน้อย เหตุใดเจ้าจึงไปทำให้คนของส่วนราชการไม่พอใจ ชายวัยกลางคนหนึ่งในนั้นถามด้วยความไม่เข้าใจ คนอื่นเองก็เกิดความสงสัยเช่นเดียวกัน เพราะข้าเป็นหมอ ตอนนี้นายท่านเจียนอาศัยอิทธิพลและใช้เล่ห์เหลี่ยมในเขตจินหมิง หลายเดือนก่อนหน้านี้ หมอหลายคนในเขตจินหมิงตายอย่างเป็นปริศนา พวกท่านคิดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาหรือ ข้าคือหนึ่งในหมอที่หนีตายออกมาจากเงื้อมือของเขา เธอปิดบังความจริง หาเหตุผลที่ดูเป็นไปได้มากที่สุด เพื่อให้พวกเขาเชื่อ ขณะเดียวกันก็นำเงินในถุงเล็กที่ผู้เฒ่าหมีมอบให้ ก่อนจะออกจากหุบเขา ส่งให้ชายวัยกลางคนที่เป็นเพื่อนบ้าน ข้ามีหนึ่งคำขอร้องที่ไม่ควรจะขอ แต่จำเป็นต้องขอ หลังฟ้ามืดแล้ว ขอให้ท่านช่วยส่งผู้เฒ่าทั้งสองไปที่หมู่บ้านใกล้เคียง และดูแลพวกเขาสัก 2-3 วันได้หรือไม่ ข้าจะกลับเข้าเมือง เพื่อไปเอายารักษาท่านตา จากนั้นจะหาคนนำยาไปส่งให้ ยายเฒ่าส่ายหน้าติดต่อกันหลายครั้ง สาวน้อย ไม่ต้องลำบาก ข้าและสามีเป็นคนแก่ที่ใกล้ตาย ท่านยาย ท่านต้องฟังข้า ข้าไม่อยากรอให้เกิดเรื่องขึ้นแล้วมาเสียใจภายหลัง หากเป็นเพราะข้าทำให้พวกท่านได้รับอันตราย ข้าจะกล่าวโทษตัวเองไปชั่วชีวิต มู่อิงซีขยับเข้าไปใกล้ แล้วมองนางด้วยสายตาวิงวอน สาวน้อย วางใจได้ พวกเราจะทำตามที่เจ้าบอก แต่เงินนี้พวกเราไม่ขอรับไว้ คนในหมู่บ้านเสียของพวกเรา นับวันยิ่งมีน้อยลง ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีแค่พวกเรา ที่อายุเกินครึ่งร้อยแล้ว ระหว่างเพื่อนบ้าน ไหนเลยจะมีเหตุผลที่จะไม่ช่วยเหลือ ชายวัยกลางคนดันเงินกลับ พร้อมกับรับปากจะช่วยตามคำขอของเธอ พวกท่านเก็บเงินไว้เถอะ หากมีโอกาสเข้าเมือง ก็เก็บไว้ซื้อของอร่อยกินสักหน่อยก็ดี เงินข้ายังมี คืนนี้อย่างไรเธอก็ต้องปล้นร้านยาเหรินเฉิงให้เกลี้ยง ต้องการเงินเท่าไหร่ย่อมไม่ใช่ปัญหา ได้ สาวน้อย ข้าจะเชื่อเจ้า ข้าได้ยินมาว่าในเมืองมีคนลงมือตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว ขอให้พวกท่านเชื่อมั่น อีกไม่นานจะมีคนคืนความสงบให้กับเขตจินหมิงของพวกท่าน ไม่มีทางให้คนกำเริบเสิบสาน เที่ยวใช้อำนาจบาตรใหญ่ต่อไป หากเป็นเช่นที่เจ้าว่ามาก็จะดีมาก พวกเราราษฎรของเขตจินหมิง หลายเดือนมานี้ช่างลำบากเหลือเกิน น้ำเสียงที่พวกเขากล่าวประโยคนี้มีความหดหู่แฝงอยู่มาก ท่านลุง พวกท่านกลับไปก่อนเถอะ หลังออกไปแล้ว อย่ามองไปรอบๆ ทำเป็นไม่รู้ว่ามีคนลอบติดตามอยู่ด้านนอก อีกสักพักข้าเองก็จะกลับเข้าเมืองแล้ว หลังรอให้พวกเขากลับไป มู่อิงซีก็ตรวจจับชีพจรให้ตาเฒ่า ยื่นมือออกไปรับผ้าขนหนูร้อนในมือยายเฒ่า แล้วพาดไว้บนหน้าผากคนป่วย อธิบายวิธีต้มยาสมุนไพรอย่างละเอียด จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว ปล่อยมวยผมที่มัดอยู่ เดินออกไปข้างนอก มองลอดผ่านรอยแตก ตรวจสอบดูความเคลื่อนไหวด้านนอก จากนั้นก็เดินไปทางหน้าต่าง ท่านยาย ข้าจะไปทางนี้ จำเรื่องที่ข้าบอกท่านให้ดี พูดจบมือทั้งสองข้างก็พาดอยู่ที่ขอบหน้าต่าง อาศัยแรงดันตัวเอง ในเวลาอันรวดเร็วก็กระโดดออกไป ยายเฒ่าตะโกนออกไปขณะที่เธอกำลังกระโดดออกนอกหน้าต่าง สาวน้อย จะต้องพาน้องสาวของเจ้ากลับมาอย่างปลอดภัย มิเช่นนั้น ข้าและสามีข้าคงไม่สบายใจ เมื่อพูดถึงเสี่ยวหาน ซึ่งยังอยู่ที่ร้านยา ใบหน้ายายเฒ่าก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด มู่อิงซียิ้มเล็กน้อย พยักหน้าให้นางพลางเอ่ยปลอบ ท่านยาย ไม่ต้องเป็นกังวลไป สาวน้อย บอกข้าได้หรือไม่ว่าเจ้าชื่ออะไร มู่อิงซี ท่านยาย ดูแลตัวเองด้วย มู่อิงซีบอกแล้วกระโดดออกจากบ้าน เดินอ้อมไปอีกเส้นทางของหมู่บ้านเซี่ย เพื่อหลบหนีผู้ที่สะกดรอยตามมา จากนั้นก็กลับเข้าไปในเขตจินหมิงอีกครั้ง หลังเข้าเมือง เธอรีบก้าวเดิน อาศัยจังหวะที่คนเดินพลุกพล่าน เพื่อวิ่งหลบหนี รับมือกับคนจำนวนมากที่เดินไปมาอยู่ในตรอก ในที่สุดก็หลบหนีผู้ที่สะกดรอยตามมาได้สำเร็จ จากนั้นก็เข้าไปในโรงเตี๊ยมเล็ก เวลากลางคืน เสี่ยวเอ้อจัดการงานในร้านทุกอย่างเรียบร้อย เห็นจางกุ้ยเองก็คำนวณบัญชีเสร็จแล้ว จึงถามออกไปด้วยความระมัดระวัง จางกุ้ย ท้องฟ้ามืดแล้ว ควรปิดร้านได้แล้ว จางกุ้ยนึกถึงสตรีที่ยั่วเย้าเขาในตอนกลางวัน จึงรีบไล่ถังเสี่ยวเอ้อประจำร้านยาด้วยความร้อนใจ รีบออกไปดู หญิงที่มีนามว่าเสี่ยวชู่นั่นกลับมาหรือยัง ขอรับ เสี่ยวเอ้อรับคำแล้วรีบวิ่งออกไป เสี่ยวหานนั่งอยู่บนเก้าอี้สูง ขาทั้งสองข้างแกว่งไปมา เห็นเหตุการณ์นั้นก็อดพึมพำออกมาไม่ได้ คางคกอยากกินเนื้อหงส์ นางหนู เจ้าพึมพำอะไร ไม่มีอะไร ข้าบอกว่ารออีกสักหน่อย พี่สาวจะต้องกลับมาแน่ นางไม่มีทางทิ้งข้าไว้โดยไม่สนใจ เสี่ยวหานเงยหน้าขึ้นยิ้มจนตาหยี ระมัดระวังตัวตามที่มู่อิงซีสั่งไว้ ตอบกลับอย่างน่าเอ็นดู ทางที่ดีก็ควรเป็นเช่นนั้น นางหนูข้าจะบอกเจ้าให้ หากพี่สาวเจ้าไม่กลับมาข้าจะเอาเจ้าไปขายที่หอนางลม จางกุ้ยส่งเสียงเหอะเย็นเยียบด้วยท่าทางดุดัน หันหน้าไปมองทางประตูใหญ่อีกครั้ง ในขณะเดียวกันก็มองเห็นถังเสี่ยวเอ้อเดินกลับมาพอดี ด้านหลังเขายังมีหญิงสาวที่เขาคอยคิดถึงตลอดทั้งวันตามมาด้วย บนไหล่นางสะพายห่อผ้าใหญ่มาอีกหนึ่งห่อ จางกุ้ย แม่นางเสี่ยวชู่กลับมาแล้ว พี่สาว เสี่ยวหานพอเห็นมู่อิงซี ริมฝีปากก็แย้มออก กระโดดลงมาจากเก้าอี้สูง วิ่งราวกับบินไปตรงหน้านาง กอดที่เอวนางแน่นไม่ยอมปล่อยมือออก จางกุ้ยเห็นนางก็ยิ้มจนตาหยี พยักหน้าด้วยความพอใจ ถือว่าเจ้ารู้ดีว่าควรทำเช่นไร ดูเหมือนเจ้าคิดดีแล้วว่าจะอยู่กับข้า แม้แต่ข้าวของมีค่าก็เก็บมาหมด หลังมู่อิงซีสะบัดคนสะกดรอยตามได้แล้ว ก็ไปแอบสืบข่าวที่ตลาดร้านน้ำชา ถือโอกาสใช้เครื่องประดับติดตัวแลกของมานิดหน่อย วนไปเวียนมาอยู่นาน รอให้ฟ้ามืดถึงอ้อมกลับมา มู่อิงซีไม่ได้สนใจคำพูดของจางกุ้ย มองดูเสี่ยวหานแล้วยิ้มเล็กน้อย ลูบศีรษะนางเบาๆแล้วถาม พวกเขารังแกเจ้าหรือไม่ ไม่เลย เสี่ยวหานจำคำสอนของพี่สาวไว้เป็นอย่างดี เป็นเด็กดีตลอด ไม่ต่อล้อต่อเถียงกับเขา เป็นธรรมดาที่พวกเขาจะไม่รังแกเด็กเช่นข้า เช่นนั้นก็ดี จางกุ้ยลุกขึ้น แล้วใช้สายตาเจ้าชู้จ้องมองร่างที่อ่อนแอนของมู่อิงซี นึกถึงคืนนี้ เขาก็แทบจะอดทนรอไม่ไหวแล้ว เอ่ยปากเร่งถังเสี่ยวเอ้อให้รีบปิดประตู สายตาตั้งแต่ในตอนแรกจนถึงตอนนี้ไม่ได้ห่างจากมู่อิงซีเลย เขาเดินมาทางที่เธอยืนอยู่ เดินพลางกล่าวพลาง เสี่ยวชู่ ไปกับข้า คืนนี้ข้ารับปากว่าจะทำให้เจ้ามีความสุขอย่างถึงที่สุด มู่อิงซีฟังคำพูดที่สกรปรกโสมมของจางกุ้ยด้วยสีหน้านิ่งสงบ ขณะที่ประตูใหญ่ปิดลง สีหน้าเธอก็เปลี่ยนเป็นเย็นชา ขณะที่จางกุ้ยกำลังยื่นมือออกมา เสี่ยวหานที่ยืนอยู่ข้างเธอ ก็ยื่นมือทั้งสองข้างไปจับแขนจางกุ้ยไว้แน่น แล้วอ้าปากกัดลงไป พร้อมกับยกเท้าเตะเขาเต็มแรง เจ้าคางคก อย่าได้คิดจะแตะต้องพี่สาวข้า นางเด็กสารเลว นี่กล้ากัดข้าเชียวหรือ ข้าว่าเจ้าคงมีชีวิตอยู่จนเบื่อแล้วสินะ แขนที่ถูกกัดเจ็บจนใบหน้าจางกุ้ยบิดเบี้ยว เขาโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ยื่นมืออีกข้างไปจับเสี่ยวหานไว้ เตรียมจะสั่งสอนนางแรงๆสักที ไม่รอให้เขาแตะตัวเด็กหญิง มู่อิงซีก็ดึงนางไปปกป้องไว้ทางด้านหลัง แขนของจางกุ้ยที่เงื้อขึ้นถูกจับไว้แน่น ขณะที่เขายังไม่ทันจะโต้กลับ ทั้งร่างก็ลอยขึ้นไปในอากาศ จากนั้นเขาก็ถูกเหวี่ยงลงบนพื้นอย่างรุนแรง โอ้ย จางกุ้ยร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด รู้สึกราวกับกระดูกสันหลังหัก เสี่ยวหานทั้งเตะทั้งต่อยจางกุ้ยที่ล้มอยู่บนพื้น ใช้แรงอย่างสุดกำลัง ต่อยพลางด่าพลาง เจ้าคางคก พี่สาวข้าคือคนที่เจ้าคิดจะแตะต้องได้หรือ ไม่ส่องกระจกดูสักหน่อย คนต่ำช้าเช่นเจ้า คิดไม่ถึงว่าจะกล้าจับมือพี่สาว เจ้ากล้ารังแกผู้คน ตั้งราคายาสูง แม้แต่แค่ตรวจโรคคนจนยังจ่ายไม่ได้ เจ้าสมควรโดนดี หมอประจำร้านยาและเสี่ยวเอ้อรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน จนตกตะลึงนิ่งอึ้งไปพักหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรวดเร็วเกินไปและคาดไม่ถึง ชายรูปร่างสูงใหญ่คาดไม่ถึงว่าจะถูกหญิงสาวรูปร่างผอมบาง ที่แม้ลมก็อาจพัดนางปลิวได้โยนลงกับพื้น พวกเจ้าช่างไร้ประโยชน์ ยืนนิ่งอยู่ทำไม รีบดึงนางเด็กนี่ออกไป เร็วเข้าสิ จางกุ้ยร้องตะโกน เขาพยายามอดทนกับความเจ็บที่ล้มลง ตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่เขาเพิ่งจะขยับตัว ก็รู้สึกได้ว่าบนแผ่นหลังมีเท้าหนึ่งลงแรงเหยียบเขาไว้ ทำให้เขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะลุกขึ้น ไม่เพียงเท่านี้ เขายังรู้สึกได้ว่าคอทางด้านหลังมีความเจ็บแปลบแล่นเข้ามา โมอิงซียกเท้าขึ้น เข็มพิษปักเข้าไปในร่างเขา ทำให้ในชั่วขณะนั้นเขาสูญเสียการควบคุมตนเอง จางกุ้ย หมอประจำร้านยาและเสี่ยวเอ้อดึงสติกลับมา หลังได้ยินเสียงร้องทรมานของเขา กำลังจะพุ่งเข้าไปหา กลับเจอกับความโชคร้ายแบบเดียวกัน ถูกกระโดดถีบ ล้มลงบนพื้นลุกไม่ขึ้น ทั้งยังถูกไม้กระบองฟาดลงมาอย่างรุนแรง ทั้งสองคนสะบัดมือไปมาอย่างแรง เมื่อจับไม้กระบองได้ ก็ใช้แรงกระชาก ไม้กระบองที่อยู่ในมือของเสี่ยวหานตกกระทบลงบนพื้น พี่สาว มู่อิงซีสะบัดปลายแขนเสื้อ เข็มเงินสองเล่มลอยออกไป ปักเข้าไปในร่างพวกเขาอย่างแม่นยำ พิษ เข็มเงินนี่มีพิษ หมอประจำร้านรีบดึงเข็มเงินออกทันที หลังพบว่าบนเข็มมีพิษ ใบหน้าก็นิ่งชะงักไป นอนอยู่บนพื้นไม่กล้าขยับ ไม่ผิด เข็มเงินทาพิษเอาไว้ อีกทั้งยังเป็นพิษร้าย อย่าหาว่าข้าไม่บอกพวกเจ้า ทางที่ดีที่สุด พวกเจ้าอย่าได้คิดขยับ ยิ่งขยับเลือดยิ่งไหลเร็ว พิษก็แล่นเข้าสู่หัวใจได้เร็วขึ้น และจะตายในที่สุด เสี่ยวหานแย่งไม้กระบองกลับมา ตีไปที่ทั้งสองคน แต่ยังไม่ลืมที่จะใช้เท้าเตะไปที่จางกุ้ย เจ้า แท้จริงแล้วพวกเจ้าเป็นใคร จางกุ้ยที่ถูกเสี่ยวหานเตะจนเจ็บไปทั้งตัวกัดฟันถาม เสียงที่พูดออกมานั้นกระท่อนกระแท่น แม้ว่าแรงเท้าของเด็กหญิงจะไม่มาก แต่เขากลับไม่มีเรี่ยวแรงจะเอาคืน ทำได้เพียงอดทนก้มหน้ารับ ทีแรกคิดว่านางเป็นอาหารโอชะ ที่ถูกส่งมาให้ถึงประตูบ้าน คิดไม่ถึงว่าจะกลายเป็นนางสารเลวคนหนึ่ง เจ้าไม่มีสิทธิ์จะได้รู้ว่าพวกเราเป็นใคร มู่อิงซีส่งเสียงเห่อเยือกเย็น จากนั้นก็ย่อตัวลง ใช้มือลงแรงตีไปที่ท้ายทอยของเขา ทำให้เขาสลบไปโดยตรง เสี่ยวหานปฏิบัติตาม ง้างไม้กระบองในมือขึ้น ใช้แรงที่มีทั้งหมดตีไปที่ท้ายทอยของหมอประจำร้านและเสี่ยวเอ้อ พี่สาว พวกเขาสลบไปแล้ว มู่อิงซีลูบหาข้าวของบนตัวจางกุ้ย สักพักก็หยิบเอาหนังสือข้ามเมืองออกมา 2-3 แผ่น ยัดเข้าไปในเสื้อชั้นในอย่างรีบร้อน เสี่ยวหาน พวกเราไปขนสมุนไพรกัน มู่อิงซีบอกแล้วก็ลุกขึ้นเดินอ้อมไปทางตู้ยา ปูผ้าผืนหนึ่งออก ที่ตามหาคือสมุนไพร 2-3 อย่าง ที่ยังขาดในการใช้ปรุงยาถอนพิษ เธอจับสมุนไพรยัดเข้าไปในห่อผ้าทั้งหมด และยังหยิบเอาสมุนไพรที่หายากไปด้วย ผ่านไปไม่นาน เธอก็ยัดของจนเต็ม2ห่อผ้า นำเอาห่อผ้าที่ค่อนข้างเบาให้เสี่ยวหานสะพาย ที่ไหล่ทั้งสองข้างแบกยาและห่อผ้าที่ใช้ในการเดินทาง จูงมือเสี่ยวหานเดินออกไปทางประตูหลังของร้านยา พี่สาว เหตุใดท่านจึงรู้ว่าที่นี่มีประตูหลังอยู่ เสี่ยวหานถามขึ้นอย่างประหลาดใจ เมื่อก่อนข้าเคยมา มู่อิงซีพาเสี่ยวหานเดินออกจากร้านยาอย่างรีบร้อน มองดูซ้ายขวา เมื่อแน่ใจว่าไม่มีคนก็เลี้ยวเข้าตรอกเล็ก แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้เดินไปไกล ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยือกเย็นดังมาจากท้ายตรอก ฮึฮึฮึ พระชายาอี้ ไม่เจอกันนานเลยนะ มู่อิงซีพอได้ยินเสียงคนที่กำลังเดินมา ร่างกายพลันแข็งทื่อ เท้าที่กำลังก้าวเดินชะงักนิ่งไป มือที่จับเสี่ยวหานไว้บีบแน่นขึ้นหลายส่วน ขณะเงยหน้าขึ้นไป ก็พบว่าบนถนนด้านหน้าและด้านหลัง ถูกทหารขวางทางไว้ ดูเหมือนว่าเจียนฟางจะรอเธออยู่นานแล้ว พี่สาว เขากำลังเรียกใคร ผู้ใดคือพระชายาอี้ เสี่ยวหานถูกกลุ่มองครักษ์ที่อยู่ด้านหน้าทำให้ตกใจ นางจับมือมู่อิงซีไว้แน่น ถามเสียงสั่นอย่างไม่เข้าใจ มุมปากมู่อิงซีกระตุกเล็กน้อย กล่าวอย่างจนปัญญา คงจะ กำลังเรียกข้ากระมัง เอ๋ พี่สาว เช่นนั้นก็หมายความว่า พี่ชายโม่ เสี่ยวหานเงยหน้าขึ้นถามด้วยความตกใจ มู่อิงซียื่นมือออกไปปิดปากนาง ทำท่าบอกให้นางเงียบ เสี่ยวหานพยักหน้าติดต่อกันหลายครั้ง แสดงออกว่าเข้าใจแล้ว พี่สาว พวกเขาจะตามจับท่านและพี่ชายใช่หรือไม่ เสี่ยวหานสามารถคาดเดาสถานการณ์ได้จากการตอบสนองที่ดูร้อนรนของนาง มองด้านหน้าด้านหลังแล้วขยับเข้าไปใกล้มู่อิงซีอีกหลายส่วน ใช่ เสี่ยวหาน อีกสักพักหากมีโอกาสให้รีบวิ่งหนี อย่าได้หันกลับมาเด็ดขาด ไม่ต้องสนใจข้า เธอกระซิบกำชับ เพียงเสี่ยวหานได้ยิน ศีรษะน้อยๆก็ส่ายไปมาอย่างสุดชีวิต ไม่ เสี่ยวหานจะไม่หนีไปเพียงคนเดียว พวกเราต้องหนีไปด้วยกัน เชื่อฟังพี่สาว พวกเขาอำมหิต ฆ่าคนราวกับผักปลา โดยพื้นฐานแล้วไม่มีทางเห็นใจผู้อื่น หากเจ้าตกอยู่ในมือพวกเขา พวกเขามีเพียงแต่จะฆ่าเจ้า เช่นนั้นเสี่ยวหานยิ่งหนีไปไม่ได้ เหตุใดเสี่ยวหานจะปล่อยให้ท่านเสียสละ แล้วตัวเองกลับหนีไป เสี่ยวหานยินยอมที่จะตายพร้อมพี่สาว มิเช่นนั้น ถึงแม้เสี่ยวหานจะมีชีวิตรอด ก็ไม่มีหน้าไปอธิบายให้ท่านปู่และพี่ชายโม่ฟัง วางใจได้ พวกเขาคงไม่ถึงขั้นฆ่าข้า ขอแค่เจ้าปลอดภัย ข้าถึงจะมีโอกาสหนีไปได้ ทำไมหรือ แค่จะหันหน้ากลับมาเจอเพื่อนเก่าสักหน่อย พระชายาอี้ก็ไม่ยอมงั้นหรือ เจียนฟางรู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับการที่นางเพิกเฉยตนเอง ยิ่งพูดเสียงเย็นชาก็ยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มู่อิงซีแกล้งใช้น้ำเสียงสั่นตอบกลับไป ท่านทักคนผิดแล้วกระมัง ข้าน้อยเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไป นี่ท่าน จำคนผิดหรือไม่นั้น แค่หันหน้ากลับมาสักหน่อยก็เข้าใจได้ชัดเจนแล้ว เจียนฟางยิ้มเยือกเย็น เดินมาจนถึงด้านหน้ามู่อิงซี เผชิญหน้ากับเข็มเงินหลายเล่ม แต่เขาเตรียมตัวไว้นานแล้วจึงหลบไปทางด้านข้าง รับมือกับการโจมตีของเข็มเงินได้อย่างง่ายดาย ชิ ไม่ใช่ว่าท่านปฏิเสธตัวตนอยู่หรือ เหตุใดจึงยอมรับเร็วขนาดนี้ มู่อิงซีค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปทางเจียนฟางอย่างช้าๆ พร้อมกับดึงตัวเสี่ยวหานมาไว้ข้างหลังตนเองเพื่อปกป้อง ท่านสะกดรอยตามข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ เหตุใดท่านจึงรู้ว่าข้าอยู่ในเมือง เจียนฟางถอนหายใจ ลูบปลายคางทำท่าทางราวกับกำลังครุ่นคิด สะกดรอยตามหรือ เมื่อใด ข้าคิดว่าพระชายาน่าจะรู้ตั้งแต่แรก มิเช่นนั้น เหตุใดท่านจึงหลบสายสืบของข้า แล้วหนีออกจากหมู่บ้านเซี่ยได้เล่า ถึงกับกลั่นแกล้งให้คนเหล่านั้นที่ข้าส่งไปยังหมู่บ้านเซี่ยรออยู่ข้างนอก โดยไม่รู้เรื่องเสียตั้งนานสองนาน หากมิใช่ว่าเขาเฉลียวใจ ตั้งใจส่งคนอีกกลุ่มมาดักรออยู่แถวร้านยา คนเหล่านั้นก็อาจยังคงแอบเฝ้าอยู่ด้านนอกหมู่บ้านเซี่ยอย่างโง่งม มู่อิงซีหรี่ตามอง ที่แท้ผู้ที่สะกดรอยตามเธอและท่านยายเป็นคนของเจียนฟางจริงๆ เช่นนั้นข้าเปลี่ยนคำถาม เหตุใดท่านจึงจำข้าได้ เมื่อช่วงบ่ายมิใช่ว่าเราเพิ่งจะพบหน้ากันหรือ พระชายาอี้ แม้ท่านจะปลอมตัว แต่รูปร่างลักษณะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพียงแค่มองข้าก็เกิดความสงสัยแล้ว3 เดือน ข้าคิดว่าท่านตายที่หน้าผาไปแล้ว ดูเหมือนดวงชะตาท่านจะแข็งพอตัวทีเดียว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ